ท่องตำนานไปกับอริชัยเรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 35ตอนหลวงปู่สวงหาคนมาช่วยเกี่ยวข้าวที่บ้านไพรพัฒนาอำเภอภูสิงจังหวัดศรีสะเกดชาวบ้านส่วนใหญ่อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากอำเภอไพรบึง เนื่องด้วยประชากรของอำเภอไพยบึงเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้การทำมาหากินลำบากมากขึ้นเพราะว่าที่ทำมาหากินน้อยกว่าประชากรทำให้ชาวบ้านชวนกันขึ้นไปถางป่าในแถบภูเขาดงเล็กซึ่งในตอนนั้นยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ทางราชการก็ไม่ได้เข้มงวดเหมือนปัจจุบันในช่วงแรกก็ไปกันไม่กี่คน ต่อมาเมื่อเห็นว่าที่ดินยังมีเหลือพอที่จะใช้จับจองได้จึงได้อพยพกันมาเป็นจํานวนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นหมู่บ้านใหญ่และตั้งชื่อว่าหมู่บ้านไพรพัฒนาจนถึงปัจจุบันโดยมีนายพินบุญเยี่ยมเป็นหัวหน้าหมู่บ้านในช่วงแรกที่มาอยู่กันใหม่ๆ มีพวกผู้กอ่อการร้ายชุกชุมที่คอยเข้ามาหาขโมยสเสบียงอาหารชาวบ้านบางครอบครัวทนไม่ไหวก็ย้ายอพยพกลับไปอยู่ที่หมู่บ้านเดิมที่เหลือก็ช่วยกันโดยกลางวันก็ออกไปทำไร่ไถนาตกกลางคืนบรรดาผู้ชายก็ผลัดกันไปช่วยตำรวจตรเวนชายแดนออกลาดตระเวนป้องกันหมู่บ้าน ทำอยู่แบบนี้เป็นเวลาหลายปีจนเหตุการณ์สงบลงกลับมีความเป็นอยู่สงบสุขเหมือนเดิมคนที่เคยอพยพหนีไปก็อพยพกลับมาใหม่อีกครั้งจากหลายหมู่บ้านอพยพตามกันมาจึงได้มีการตั้งหมู่บ้านใหม่ในบริเวณใกล้เคียงเพิ่มขึ้นอีกหลายหมู่บ้าน จนทางราชการได้จัดเขตการปกครองขึ้นใหม่ยกฐานะจากหมู่บ้านไพรพัฒนาเป็นตำบลไพรพัฒนาและมีนายพินบุญเยี่ยมเป็นกำนันคนแรกอาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่ก็คือการทำนาข้าวและก็ทำไร่บ้างนิดหน่อยมักจะเป็นไร่ขนาดเล็กอย่างเช่นไร่มันสำปะหลังไร่ปอ ซึ่งในปัจจุบันชาวบ้านหันมาปลูกยางพารากันหมดเพราะได้ผลดีกว่าแต่ก็ยังปลูกกันไม่มากเนื่องจากที่ทำกินติดเขตป่าสงวนแห่งชาติดังนั้นชาวบ้านจึงนิยมทำนากันมากกว่าบางคนทำนาที่นี่เสร็จก็เดินทางกลับไปทำนาที่หมู่บ้านเดิมด้วยโดยกลับไปดำนาปลูกข้าวเสร็จก็เดินทางกลับมาทำมาหากิน ที่บ้านไพรพัฒนาตามปกติครั้นเมื่อถึงเวลาเกี่ยวข้าวก็กลับไปเก็บเกี่ยวในปัจจุบันการทํานาส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำเองทุกอย่างเหมือนในอดีตส่วนมากคนมาทํานาเริ่มตั้งแต่การไถานาหวานข้าวปักดําจนถึงการเก็บเกี่ยวแม้กระทั่งการนวดข้าวก็ยังจ้างรถนวด นางปีดทองจันทร์เป็นอีกคนหนึ่งที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากบ้านไพรบึงมาอยู่ที่บ้านไพรพัฒนาและยังคงกลับไปทำนาที่บ้านไพรบึงอยู่โดยมีน้องสาวที่ยังอยู่บ้านไพรบึงเป็นคนดูแลให้ตามปกติตั้งแต่หลวงปู่สวงละสังขารและสังขารข,ของหลวงปู่มาตั้งอยู่ที่วัดไพรพัฒนาโดยหลวงพ่อพุทธวัยโม ได้นำมาบำเพ็ญกุศลและริเริ่มก่อสร้างบนดบเพื่อเป็นที่ประดิษฐานหลวงแก้วที่บรรจุสรีระของหลวงปู่สวงให้พุทธศาสนิกชนได้เดินทางมากราบไหว้นางปีดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เดินทางมากราบไหว้ยอยู่เป็นประจำหลวงพ่อพุธเคยมอบเหรียญหลวงปู่สวงที่ทางวัดสร้างให้กับนางปีดเหรียญหนึ่งด้วย ในครั้งแรกนางปีดก็ไม่อยากจะได้สักเท่าไหร่แต่เมื่อหลวงพ่อพุธตั้งใจมอบให้นางปีดจึงต้องรับไว้โดยนำใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วเดินออกจากวัดไปที่ลานมันข้างๆวัดเจเจ้าของร้านขายของซึ่งคุณเคยกันก็รินเบียให้ดื่มหนึ่งแก้วปกตินางปีดเป็นคนที่ไม่ดื่มของมึนเมาแต่ด้วยที่เป็นคน ขัดใจคนไม่เป็นเมื่อเขารินให้ก็ดื่มกลัวว่าเขาจะเสียใจหลังจากดื่มเสร็จก็เดินทางกลับบ้านเมื่อถึงบ้านนางปีดเอามือล่วงลงไปในกระเป๋าเสื้อก็เจอแต่ความว่างเปล่าเหรียญหลวงปู่สวงที่หลวงพ่อพุทธมอบให้นั้นได้อันตรธานหายไปแล้วถึงย้อนกลับไปหา ที่ร้านเดิมก็ไม่เจอเมื่อกลับถึงบ้านก็ได้แต่ครุ่นคิดว่าตนต้องทำอะไรผิดสักอย่างหนึงห่งหลวงปู่จึงไม่มาอยู่ด้วยคืนนั้นนางปีดเฝ้าแต่นอนครุ่นคิดอยู่ทั้งคืนพอรุ่งเชา้าจึงเดินทางไปหาหลวงพ่อพุธเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนาและเล่าเรื่องราวให้หลวงพ่อพุธฟ,ฟังอย่างละเอียดว่าที่หลวงปู่ไม่มาอยู่ด้วย ขงเพราะว่าแกทำตัวไม่ดีไปดื่มเบียร์ทำให้หลวงปู่ไม่ชอบต่อไปนี้จะไม่ทำตัวไม่ดีอีกและที่มาในวันนี้ก็เพราะอยากจะได้เหรียญของหลวงปู่อีกเพราะว่าตอนนี้แกชื่อแล้วว่าเหรียญของหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆไม่เช่นนั้นคงไม่หายไปได้หรอกเพราะว่าแกเก็บเหรียญเอาไว้ในกระเป๋าเสือ้อและรูดซิปอย่างดี หลวงพ่อพุธจึงบอกว่าถ้าอยากได้เหรียญลวงปู่ต้องมาหาใหม่พร้อมกับให้แต่งขันห้าขันแปดพร้อมดอกไม้แล้วก็ทูบเทียนมาด้วยคราวนี้นางปีดต,ต้องแต่งขันห้าขันแปดพร้อมดอกไม้ทูบเทียนพร้อมกับปิ่นโตจังหันจากนั้นหลวงพ่อพุธจึงมอบเหรียญให้สองเหรียญและพยันบายตึกเจียอีกหนึ่งผืน นางปีดเมื่อรับมาได้ถามหลวงพ่อพุธว่าจะกระเป๋าบานละเอ้ยลุเอ๋อก็แปลว่าใส่กระเป๋าเสื้อได้ไหมหลวงพ่อหลวงพ่อพุธก็ตอบว่าไม่เป็นไรลรอกโยมขอให้อธิษฐานและระลึกถึงท่านตลอดเวลาเป็นใช้ได้อย่าวางไว้ที่ต่ําก็แล้วกันนางปีดเมื่อได้รับเหรียญมา รีบจัดหาสร้อยเพื่อมอห้อยเหรียญส่วนผ้ายันก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อไม่เคยห่างกายไม่ว่าจะไปไหนจากเดิมนางปีดรวมทั้งคนในบ้านเป็นคนกลัวผีมากเรียกได้ว่ากลัวกันทั้งบ้านนับตั้งแต่ได้เหรียญลุงปู่มากลับรู้สึกอุ่นใจตอนกลับจากไร่นาเวลามืดค่านางปีดจะให้ลูกสาวเดินหน้า นางปีดจะเดินตามหลังแล้วอารัธนาเหรียญหลวงปู่เอาไว้ข้างหลังเพราะว่าแกกลัวผีจะตามมาข้างหลังก็เลยห้อยเหรียญหลวงปู่เอาไว้ข้างหลังให้หลวงปู่คอยดูแลข้างหลังแกทําอย่างนี้มาตลอดครั้นพอถึงฤดูเก,เก็บเกี่ยวนางปีตก็เดินทางกลับไปที่บ้านไพรบึงเพื่อเก็บเกี่ยวข้าวที่ปลูกไว้แล้วก็บอกให้น้องสาวไปหาคนมาช่วยเกี่ยวข้าว โดยนางปีดได้เอาเงินให้น้องสาวเอาไว้สามพบาทสำหรับหาคนที่เกี่ยวข้าวน้องสาวบอกว่าพี่คงจะหาคนมาเกี่ยวให้ยากเพราะว่าช่วงนี้ใครๆเขาก็เกี่ยวข้าของตนเองหมดแต่ยังไงเสียก็จะลองหาดูนางปีดได้ยินดังนั้นก็ยกมือขึ้นจับเหรียญหลวงปูส่สวงขึ้นมาแล้วอธิษฐานว่า เอาเดอ้อหลวงพ่อมาพาไปช่วยหาคนให้หน่อยถ้าหลวงพ่อไม่ช่วยคราวนี้เห็นทีจะแย่แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ข้าวในานาของนางปีดใกล้สุกเต็มที่ถ้าปล่อยไว้คงหักเก็บเกี่ยวได้ผลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่ๆแล้วนางปีดก็พูดต่อว่าไปหลวงพ่อเราไปสองคนไปหาคนมารับจ้าง นิมนต์ไปด้วยกันนะหลวงพ่อไม่ไปไม่ได้นะในวันนั้นเองน้องสาวกลับมาบอกว่าหาคนมาช่วยเกี่ยวข้าวได้เจ็ดคนนางปีตดีใจมากบอกกับน้องสาวว่าเจ็ดคนก็ดีแล้วแต่ปรากฏว่าตอนมาเกี่ยวจริงๆกลับได้มาถึงสิบคนเกินความคาดหมายซะอีก นางปีดอธิษฐานกับเรียนหลวงปู่อีกว่ายังไงก็ขอให้หลวงปู่นะช่วยให้คนที่มาช่วยเกี่ยวข้าวมาอีกสามวันก็จะแล้วเสร็จขอให้พวกเขามาอย่าหยุดเกี่ยวจะได้เกี่ยวได้มากๆพอรุ่งช้าปรากฏว่ามีคนมาเพิ่มจากกลุ่มเมื่อวานอีกหลายคนและเกี่ยวกันไม่หยุดเลยต่างคนต่างเกี่ยวแข่งกันแถมพอกินข้าวเที่ยงเสร็จ ก็ยังช่วยแกล้างช้อนล้างจานจนเสร็จสะอาดเรียบร้อยทำเอานางปีดปลื้มใจเป็นอย่างมากวันต่อมาน้องสาวก็บอกว่าวันนี้ได้13คนนะแต่ว่าพอม,มาจริงๆกลับได้ถึง20คนเมื่อจวนจะเสร็จเหลืออีกไม่เท่าไหร่นางปีดก็บอกกับน้องสาวว่าต่อไปไม่ต้องหามามากแล้วเพราะว่าข้าวนะ่ะเหลือน้อยแล้ว อีกอย่างหนึง่งเจ้าของที่นาใกล้ก็โกรธนางปีดด้วยเพราะว่าตั้งแต่นางปีดจ้างคนมาเกี่ยวข้าวสามวันคนอื่นหาคนเกี่ยวข้าวไม่ได้เลยแม้ว่านางปีดจะบอกว่าไม่ต้องหาคนมามากแล้วแต่คนก็ยังมามากเหมือนเดิมจนในคืนสุดท้ายหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนางปีดก็นอนเฝ้านา,นากับลูกสาวเพราะว่ากลัวคนจะมาขโมยข้าว ก่อนนอนนางปีได้จุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางและขอให้หลวงปู่สวงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองแกและลูกสาวด้วยพอตกดึกใกล้จะเที่ยงคืนแกได้ยินเสียงดังอึกกระทึกครึกโครมเหมือนควายเปรี่ยวตัวผู้วิ่งชนประสานเขากันในนาข้างๆตลอดทั้งคืนด้วยความกลัว นางปีดพร่ำภาวนาเรียกหาหลวงปู่ให้ช่วยตลอดทั้งคืนในใจก็คิดว่าแกคงไม่รอดแน่ในคืนนี้จวบจนใกล้สว่างเสียงนั้นก็เงียบลงนางปีดเฝ้ารอจนพระอาทิตย์ขึ้นโผล่ขอบฟ้าจึงเดินออกไปดูตรงที่ได้ยินเสียงเมื่อคืนนี้ปรากฏว่า ไม่มีร่องรอยผิดปกติอะไรเลยหนาข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวก็ไม่มีร่องรอยหักแม้แต่เพียงนิดเดียวเดินสำรวจรอบๆก็ไม่มีรอยเหยียบย่ำเลยแม้แต่น้อยแล้วเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนนี้มันคือเสียงอะไรสร้างความประหลาดใจให้นางปีดเป็นอย่างมากเพราะว่าตามเสียงที่ได้ยินต้นข้าวจะต้องหักเรียบ เป็นหน้ากลองอย่างแน่นอนแต่ก็คลุ้นคิดอยู่ในใจตลอดเวลาว่าแล้วเสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรถามใครก็ไม่มีใครสามารถที่จะให้ความกระจ่างได้แต่สิ่งที่นางปีตรู้และมีคำตอบให้กับตัวเองก็คือหากไม่มีเหรียญและผายันของหลวงปูส่สวงแล้วป่านนี้ แกคงจะไม่มีข้าวที่กองอยู่เต็มยุ้งข้าวอย่างที่เห็นทุกเรื่องราวหากไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อหากวันใดที่ท่านมีความศรัทธาในตัวหลวงปู่สูงด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้ววันนั้นท่านจะรู้ว่าเหลือเชื่อหรือไม่แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละคนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เพื่อช่วยกันเผยแผ่เรื่องราวของหลวงปูส่สวงกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ